กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพหาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO เนาะทุกคน คือมื้อนี้ ก็ อยู่ประเทศจีนเนาะทุกคนอยู่ประเทศจีนเนาะ คือ หลายคนก็สงสัยอยู่เนาะทุกคนเวลาไปจีนไปลาวนี่ง่ายบ่ทุกคน ก็อย่างที่บอกไปเนาะทุกคนง่ายทุกคน ง่ายถ้าเฮามีเอกสารครบนี่ <coughs> มื้อนี้นี่แบบแซ่เองก็ขี่รถจักรออกมาเนาะทุกคน ขี่รถจักรออกมา ที่ พ่อหนุ่มซื้อให้เนาะทุกคน รถจักรหน้าเนาะมีเอกสารครบหมดเนาะทุกคน และก็ เงินที่ได้เสียบ่ทุกคนระหว่าง เราเดินทางไปจีนนี่ก็บ่ได้เสียหยังเนาะทุกคนเสียแต่ประมาณหกสิบบาทเท่านั้นทุกคน <coughs> โอ้ไอเนาะทุกคนเผื่อแซ่บ่บ่สบายเนาะ การได้เสียแล้วหกสิบบาทเนาะทุกคน หกสิบบาทก็ประมาณสามสิบพันกีบเนาะทุกคน ก็บ่ได้เสีย หยังเนาะทุกคน และก็การที่พักค้างกินก็บ่ได้เสียหยังเนาะเพราะว่ามีพี่น้องอยู่นี่เนาะทุกคนมีพี่น้องอยู่เฮือพี่น้องนี่แหละทุกคน อยู่เฮือพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้มื้อนี้มาเนาะทุกคนแล้วก็มื้อกลับไปเนาะทุกคน <coughs> สะดวกสบายเนาะทุกคน สะดวกสบายเนาะในการเดินทางลาวไปจีนเนาะทุกคนบ่ได้เสียเงินเลยทุกคน สมมุติคนที่บ่มีเงินประมาณมีแต่หนึ่งแสนกีบก็สามารถมาได้เด้อทุกคน <coughs> ที่จีน คันคันเดินทางนี่ได้เสียแต่สิบพันกีบเนาะทุกคนประมาณยี่สิบบาทแต่ว่าเราเอารู้จักมานำเนาะทุกคนประมาณ สามสิบพันกีบเนาะทุกคน สามหมื่นกีบเนาะทุกคนก็บ่ได้เสียหยังหลายดอกทุกคน ก็ <laughs> หลายคนสงสัยเนาะทุกคนว่าเปอร์เซ็นต์ทรงผมของเปอร์เซ็นต์นี่เป็นจังไดเนาะก็คือ คือ การจบผมยาวกับอาจารย์เพิ่นตัดคะแนนเนาะทุกคน อาจารย์เพิ่นด่าเนาะแล้วก็เพิ่นเสก็ตัดสินใจเลยว่า ตัดสั้นๆเลยเนาะทุกคนตัดผมสั้นเลย ก็อย่างที่บอกไปเนาะทุกคนไปประเทศจีนนี่บ่ได้เสียเงินเสียหยังเนาะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวคือ หากามาฮอดนี่เนาะ ก็เห็นรถไฟฟ้าเนาะทุกคนรถไฟฟ้าแบบขายเครือเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวให้เด้อทุกคน <laughs> ไปกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวให้เนาะทุกคน นี่ อุ้ยใหญ่เกินอายุประมาณสิบปลายปีแล้วก็น้ำหนักฮอดร้อยโลเนาะทุกคน น้ำหนักฮอดร้อยโล นี่รถแบบนี้เนาะทุกคน นี่เป็นรถเด้อทุกคน รถใหญ่เด้อ นี่เป็นรถใหญ่เด้อทุกคน นี่ โอ้ รถใหญ่เนาะทุกคนนี่ เบอร์เบอร์นี่เนาะ นี่ แต่ใช้เมื่อกี้ขี่ไปขี่มาอยู่ทุกคน เดี๋ยว เข้าไปเบอร์เนาะทุกคน รีวิวหยุดนอกก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเนาะทุกคน สามารถเปิดได้เลยทุกคนนี่ นี่ นี่ นี่เป็นโลนเด้อทุกคน นี่ ก็คือยูจีกับเป็นบันนอบันนาสิเนาะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราสิไปรีวิวอยู่ในเบิร์นเนาะทุกคน นี่เป็นรถไฟฟ้าเด้อทุกคนบ่แม่นรถอันนั้นเนาะ รถสตาร์ทเนาะทุกคนนี่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ อันนี้ก็เปิดได้เนาะทุกคนบ่เป็นหยังเปิดได้นี่ก็ นี่ เปิดได้ชิวๆเนาะ อันนี้ก็เปิดได้คือกัน เฮาสิไปเปิดอยู่ในก่อนเนาะทุกคน อันนี้ก็เปิดได้ ไปใส่ก็ขับได้เนาะทุกคน บ่เป็นหยังนะนี่ขับได้อยู่แล้วไปใส่ก็ เดี๋ยว จะมีเบสเนาะทุกคนนี่เบสแล้วก็ เลดปลายเนาะทุกคน อันนี้เลดเนาะทุกคน เลด นี่ก็นี่กระแจก็คืออันนี้เนาะทุกคน กระแจเนาะอันนี้กระแจ นี่กระแจเนาะ นี่ กระแจคือการเนาะทุกคนนี่ นี่ นี่ เฮาลองสตาร์ทเบอร์เลยทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลยทุกคน สาย สายเลก็สามารถไปได้เนาะทุกคนสายเลอยู่นี่ก็สามารถไปได้เฮาก็ตีอยู่นี่อันนี้นี่เบสเด้อทุกคน นี่ไปได้เนาะมันบ่มีเสียหยังทุกคน มันเป็น สายไฟแล้วก็ขี่เนาะทุกคน อันนี้เครื่องยาบ่ฮู้เนาะทุกคน เอ่อ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ในพวงมาลัยกับประมาณนี้ล้นจีเนาะทุกคน นี่ นี่ นี่เบอร์พี่ทุกคน แล้วก็นี่ อันนี้ ไขเครือเนาะทุกคน นี่ก็สามารถเปิดได้เนาะทุกคน นี่ จะมีดอกไฟแดงเนาะ ในตามนักอ่ะกะ ในไซก็ได้เนาะทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้ นี่ ขามีดอกไฟนี่ นี่ <laughs> คิดว่าบ่มีเนาะทุกคนมีมีมี นี่เปิ้นนี่ มีอยู่ <laughs> คิดว่าบ่มี สวิตช์ไฟ นี่เปิดได้เปิดได้ นี่ อุปกรณ์ของการขายเครือก็ประมาณนี้เนาะ นี่เขาก็เปิดนี่ไปเนาะทุกคน เปิดนี่ไปนี่ใส่เครืออยู่นี่เวลาคนที่ไปจ่าเนาะทุกคนไปจ่าเลยก็เราสามารถขับขี่ไปขายอยู่ห้างได้เนาะหาข้าวซอยบ่ขายข้าวบ่จังซี่เนาะทุกคน นี่ ใส่จานใส่บัวหยาเนาะทุกคน อันนี้ก็ตามหม้ออยู่พี่เนาะทุกคนนี่เป็นหม้อ ขนาดเนาะทุกคนหม้อไฟเนาะ สตาร์ทก่อนออกมาเลยไฟนี่พูขึ้นมาจังซี่เนาะทุกคน นี่อันนี้ก็ นี่ อันนี้นี่บอ ป้าไว้ จานเนาะทุกคนจานที่เขาเจ้ากี้แล้วเนาะ มีหลายอย่างเนาะทุกคนทันสมัยเนาะ นี่ <coughs> นี่ก็เปิดได้อันนี้ก็น้ำเนาะทุกคนเวลาเฮาล้างจานจะสินี่สามารถอยู่นี่ได้เนาะทุกคน เพราะว่า เวลาเฮา ล้างมือจะสินี่สามารถเอาอยู่นี่ได้ <coughs> อันนี้ก็หม้อไฟฟ้านี่ก็ใส่โบใส่หยาก็ได้เนาะทุกคน นี่ตามหม้อจะสิเนาะทุกคน เฮาก็นี่ เฮาก็สามารถขี่ได้เนาะทุกคนไฟก็มีครบหมด กายุยุจีนี่รถนี้บ่แพ้ดอกทุกคน นี่เฮาก็สามารถขี่ไปได้หมดเนาะทุกคน เป็นหยังเนาะซิวๆเนาะทุกคน แบบนี้เป็นรถไฟฟ้าเนาะทุกคน นี่ <coughs> เราสามารถเปิดแล้วก็เอาไว้อยู่นี่เนาะทุกคน นี่ เบอร์พี่เนาะ โอ้ขัดหลายทุกคนขัดหลายโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคขอลาไปก่อนเด้อทุกคน